มาไหม
เดินเข้าไป
นะพออิ่มแล้ว
ตัวอิ่ม
อ้าวกินเองหัดกินเองนะคะคุณปู
ช่วยทอดเลย
เท่า
อันนี้บ่วงอันนี้นี่บ่วง อันนี้บ่วงเด้อ บ่วงเด้ออันนี้เด้ออันนี้น้ำกินอิ่มจะกินน้
กูก็อย่างกูก็อย่าง
เที่ยวมากินมา
ก๋วยเตี๋ยว
ำกินข้าว
อันนี้น้อง
กินแล้วเนาะ
โอ้บ่เอาบ่เอาบ่เอานี่เพชร
กินเบื้องนี้กินเบื้องนี้เอาเบื้องนี้จับบ่วง
พ่อบอกกินพ่อย่านเพชรไปป้อนพ่อเพชรไป
โอ้เบื้องนี้แหละเบื้องนี้แหละเบื้องขวา
เอานี่
ป้อนพ่อสีแดงลูกพ่อมาแม่
เจ็บก้นอยู่
คำใหญ่ๆ เออ
มากินนะเบบี
มันเปื่อยแล้ว แต่แล้วก็โต๊ะก็เพชรมันพอ
สองอัน
มันจะแสบมือลูกเอ้ย
กินบ่ได้
ไม่ค่อย
ไอ้ที่ไปกินเพชรประเภทก็ได้อันนี้อะ หลีเบ็ดได้ไม่หน่อยเดียวที่ไปนี่มา
เผ็ดเลย พอแล้วเลย
โอ้ย แต่ไม่ได้กินเองเพชรอะไร
มากินเนาะเผ็ด ต้องมันเผ็ดเลยเด้อ
ซิมนู่นนี่ซิมนู่น
ไปกิน
แซ่บได้ของเยี่ยมไหม
ซีมเลยบะหมี่พี่เลียวเรียบะหมี่ เรียเบอร์แล้วเผ็ดเลยแสบเผ็ดซีดเลยมันซีดเลยซีดเผ็ด เฮ้ย ไก่ตีโอ้โอ้
คำใหญ่ๆปูคำใหญ่ๆตั้งหลายๆ ตั้งหลายๆคำใหญ่ๆจังอิ่มเร็วจังแซ่บเออตั้งหลายๆเนี่ย เออนั่นแหละ เออแม่จังขับ แซ่บบ่ แซ่บบ่อืมแซ่บอยู่
เด็กนังไป ไปแดงกับมองเด้อ ไปแดงไปแดงกีท่ายเลยบอ อยู่ตรงนั้นไปแดงกีท่ายบอ
ข้าง ยังให้ท่ายกันเนาะ ยูทูบเบอร์มาอยู่
เอาโต๊ะต้องใส่ผ้าปิดปากด้วย เอาผ้าปิดปากเร็ว รอโต๊ะเบบอยเอาใส่ผ้าปิดปากเขา เร็ว
เฮ้ยป่าตัว
เท
เป็น
ผู้กุมเสียงไหม
เต้นกับใส่ผ้าผ้า
เร็วเต้นขนาดไหนลูกนั่งเทเร็ว
เอามีปากเนาะ
เร็วเร็วลูก มาเบ็ดอย่างนี้ มาเร็ว นี่ ตัวน้อยเบ็ดมา เออมาเอามาเบรกมั้ย
พูดไปเดี๋ยวเลย
แต่ถ้าปิดปากด้วย เอ้ยเอ้ยเตย
ไปเดี๋ยวเป็น
มานี่มา
ไปเดี๋ยวเป็น
มามา พี่พี่
นี่นะโต๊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 ะ เอ้ยตัวเลยขับ
พี่หนามาหนามา หนามา
นี่เป็นอยู่แล้ว
แล้วกินยุก๋วยเตี๋ยวห้ากินยุมันนี่นะ กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
โต๊ะเห็นอย่างนะโต๊ะเต้นอย่างนะจังหวะอย่างว่านะ เดี๋ยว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 โอ้ยสารโตเอ้ย
เก็บนี่แล้วถึง
เต้นมือเรียงเปิดเพลงมา
โอ้ย
ขายเดียง
หายแล้ว
โอเควันนี้กลับมาบอกรูปโต๊ะกระปู นี่บอก รูปโต๊ะกระปูเนี่ย
เดี๋ยวนี้เปิดเลย ไอ้เต้นแล้วมัน
เอ๊ะ เดี๋ยวไปดู ขอทีแน่ ขอทีแน่
มันนั้นพูดมันยาวพูดบอก
ขอทีพ่อ
อะไรทำเกียร์แล้ว
หนูเก็บไว้เลย นี่ตัว
แซ่บบ่ปู โอ้ ขนาดเลยปู
อยู่เดี๋ยวนี้